น้ำใสใสไหม โอ้น้ำใสดีมากเลย ยังลื่นยังลื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตายแล้วรองเท้าอย่างลื่นเลยเกือบแล้ว เกือบได้เรื่องอีกแล้ว นี่อ๋อมีหางด้วยเหรอครับ เดี๋ยวเรามีหางด้วยแต่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับเดี๋ยวเราดูความเชื่อนะเป็นความเชื่อก็วันนี้มันที่หวยรัฐบาลออกด้วย ถ้าใครมีเดี๋ยวเราจะให้ดู ว่า เป็นยังไงขอบคุณครับครับ อันนี้คืออ๋อไม่ใช่หางเลขแบบนั้นอ๋อ
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว นะครับมากันได้กันเลย
เธอรู้ตัวเองป่ะว่าทำไมเธอชอบทะเล
ทำไมวะ
เพราะเธอไม่ชอบเขา
อ๋อแทมแทม
เธอชอบฉัน
<laughs> อะไรอะไรกลมๆมีรูอยู่ตรงกลาง
หวก
ไม่ใช่โดนัท
คิดว่าเป็นหมวกไม่ใช่
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ วันนี้นี่เราจะมา จุดประทัดกันนะครับเมื่อกี้ เอาประทัดมาแล้ว เดี๋ยวเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุด จุดที่ไว้จุดสำหรับจุดประทัดคนที่มาขอพรหรือว่าอ่า มา ขอพรประสบผลสำเร็จแล้วก็จะมาจุดที่นี่
ไม่มีใครจุดให้เราหรอก
จุดเองหรือเปล่า
บ้า
ต้องลงไปถามเขาเนี่ย น่าจะจุดเองนะมั้ง นี่ครับ ที่เรามาที่เรานั่งเรือมาเมื่อกี้ตรงนู้นเรานั่งเรือมาตรงนี้เนี่ยเรามาเทียบท่าตรงนี้ แล้วที่เรามองขึ้นมานะอันนี้จะเป็นจุดจุดประทัดนะครับมาจุดกันเยอะ น่าจะจุดเองละมั้ง
ไม่กล้าจุดเองเหรอ
จุดได้แต่เขาให้จุดหรือเปล่าต้องลงไปถามเขาก่อนอันนี้จุดเองหรือว่ามีเจ้าหน้าที่จุดให้ ต้องถามเขาก่อน เดี๋ยวไปถามก่อน เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะครับ เราไปถามเขาก่อนว่าประทัดเขาจุดเองหรือว่ายังไง
จุดครบเก้าดอกแล้วไหว้ด้านในเลยค่ะ
ประทัดนี่เราจุดเองได้เลยใช่ไหมครับหรือว่ามีเจ้าหน้าที่
ผู้ชายอยู่ด้านบนอ่ะ
อ๋อครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ เราไม่ได้จุดเองเขาบอกมีพี่ผู้ชายอยู่ด้านบนน่าจะขึ้นข้างบนนี้มั้ง เนี่ยเนี่ยขึ้นตรงนี้
โอ้ยร้อน ไม่มีรองเท้าเลยเหรอ น่าจะยืมรองเท้าใครก็ได้นะเมื่อกี้โอ๊ย มีแก้วกระเบื้องละ ไม่มี
พี่ครับ ไม่มี
ไม่ไปห้องน้ำเปล่า
ไม่แน่ใจ
โอ้ยระวังอย่าเพิ่งเดิน
เราจะขึ้นมาจุดประทัดแต่เราไม่เจอใครนะครับ ไม่มี
เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้ง
น่าจะ
รอแป๊บนึง
รอก่อนนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้จุดประทัด
ว่าเราไปไหว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวด้านรออยู่นี่
มา <coughs> มาแล้วนะ <coughs> นี่มีน้องเขามาจุดประทัดให้
เตรียมอุดถึงแบบนี้ เฮงๆปังๆ
เขาจะมีเนี่ยครับ
ระวังร้อนเท้านะเนี่ย
จะมี อ่าเสาแล้วก็ห้อยจุดแล้วก็น่าจะดึงขึ้นไปนิดนึง นี่ น้องเขามาจุดให้นะครับ แล้วก็จัดเซต เซตเล็ก ก็จะมีเซตเล็กเซตกลางเซตใหญ่นะครับ เซตเล็กก็ อ่า ไม่บอกได้ครับ เนี่ยบรรยากาศเราไม่บอกดีกว่าเซตเล็กเท่าไหร่ จะกระเด็นมานี่มาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มีอ๋อมีหางด้วยเหรอครับ อืมเดี๋ยวเรามีหางด้วย
ไม่เคยจุด
เอ่อตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ เดี๋ยวเราดูความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อ ก็วันนี้วันที่หวยรัฐบาลออกด้วย ถ้าใครมี เดี๋ยวเราจะให้ดู ว่า เป็นยังไง ขอบคุณครับ ครับ
ร้อน
อันนี้คืออ๋อ ไม่ใช่หางเลขแบบนั้นอ๋อ
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับนี่นะครับตาดีได้ตาร้ายเสีย
ปิดยังอ่ะ ปิดยังอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับโอเค
ในเว็บปิดกี่โมง
ครับ
ในเว็บปิดกี่โมง
โอเคครับเราไหว้ ศาลอ่าไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จแล้วที่เกาะสีชัง เราก็จะไปหา เอ่อเที่ยวทะเลต่อนะครับไปดูน้ำทะเลใสๆไปหานั่ง ร้านคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดี๋ยวพาไปเที่ยวดูน้ำทะเลใสๆมันมีจุดหนึ่งอยู่ที่มันใสมากเดี๋ยวผมพาไปดู ไปกันเลยครับ อันนี้เรามาแวะแวะทานกาแฟกินกาแฟกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป ดูน้ำใสๆนี่ครับ ร้านใบไม้ บรรยากาศ ในวันนี้นะครับชุมชน ก็เนี่ยครับเป็นชุมชน นี่เราเราขับเราเช่ารถเราขับไปได้เลยนะครับขับไปไหนก็ได้ในเกาะนี้ อยากก็มีร้านค้านั้นก็ร้านชำ เป็นชุมชนนะครับมีทุกซอกทุกซอยมีร้าน กับข้าวตามสั่ง มีทุกอย่าง อันนี้เราก็มานั่งกินกาแฟอเมริกาโน่ สักแก้วก่อนที่เราจะไป
ร้อน ข้างในมีแอร์เย็นๆหนึ่งต้นนุ่นก็ว่างอะ
เขาไม่ชอบนั่งแอร์ครับ
ทำไมอะเธอไม่ชอบ ปกติเธอจะแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ หัวหัวนั้นมาหัวเป๋
เดี๋ยวรออเมริกาโน่ก่อน
หัวเป๋ปะ
กินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราไปดูทะเลที่สวย ไปไปดู บรรยากบรรยากาศทะเลใสๆ
เธอรู้ป่ะ เธอ เธอรู้ตัวเองป่ะว่าทำไมเธอชอบทะเล
ทำไมวะ
เพราะเธอไม่ชอบเขา
อ๋อแทมแทม
เธอชอบฉัน
<laughs> มุกนี้ไม่น่าเล่นเลยนะ
จริงๆเธอก็ชอบเขาแหละแต่ฉันชอบพาเธอมาทะเล อะไรวะ
<laughs> ว่าไป
อืมก็เย็นอยู่นะข้างนอกลมเย็นลมมันผ่านเนาะ อืม
อะไรอะไรกลมๆมีรูอยู่ตรงกลาง
ห่วง
ไม่ใช่โดนัท
นึกว่าเป็นห่วงไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ <laughs> ก็เล่นมุกนี้มาแล้วก็จะเป็นจะไปต่อยังไงอ่ะ
นึกว่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย รถมอเตอร์ไซค์เราจะ ตากแดดแล้วเบาะก็จะร้อนนะฮะ
อยู่ในร่มอยู่
ร่มไหนอะร่มแค่เทอมโท
อยู่ในร่มอยู่ เรากินกาแฟเสร็จแล้ว เรียบร้อยอเมริกาโน่คนละแก้วเรียบร้อยไปไปต่อเดี๋ยวเราไปดูทะเลกัน เดี๋ยวพาดูบรรยากาศอ่าบนเกาะ เดี๋ยวมาขี่รถดูบรรยากาศบนเกาะ ดูหมู่บ้านในเกาะนะครับ เราเช่ารถมาขี่ให้มันคุ้ม ตั้งสองร้อยห้าสิบนะ กุญแจเปิดยากมาก
หลังก็ไม่ต้องดึงหรอ
ไม่ได้ดึงแต่มันเปิดยาก
เอ้า
ไปไป
ไม่ถูกเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขา เขามี
ก็เลย
เขามีขายที่ดินด้วยนะถ้าใครอยากสนใจก็มาซื้อก็ได้นะ น่าตารางวา ไม่ไม่เมื่อกี้ก็มีขายที่ดินด้วยสองร้อยตารางวา อะไรพวกเนี้ยก็มีแบ่งขายด้วยก็คือถ้าใครสนใจก็มาอยากมาอยู่เกาะก็หรือว่ามาซื้อเป็นทำที่พักส่วนตัวก็ได้นะครับดูราคาไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันตารางเมตรละหมื่นหกหรือว่ายังไง
เอามาตอน
โอเคครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่า อันนี้อันนี้เรามาแวะดูรอยพระพุทธบาทนะครับ เรามาแวะดูรอยพระพุทธบาทข้างบน อันนี้น่าจะบน เขาน่าจะ ยอดเขาสูงสุดที่นี่แหละ ข้างบนเนี่ยที่เรามองขึ้นมาเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นรอยพระพุทธบาท นะครับรอยพระพุทธบาท บอกรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบน อ่าแล้วก็เราจะมองบรรยากาศลงไปข้างล่างวิวสวยๆ ที่มองขึ้นมานี่น่าจะบนสุดแล้วครับน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรน่าจะเป็นยอดเขาแล้ว อันนี้มาถึงโอ้ มองไปสวยมากเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เลยลูก
เป็นวิว
แสบตา
วิวสวยมากเลย
แสบเท้า
เนี่ยเนี่ย อันนี้เขาก็จะมี เนี่ยตรงนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ ยืนวิวมองไปนู่นกวาด สุดลูกหูลูกตานะครับทะเลสวย
ตายหรอ ค่อยๆลงนะลูกเดี๋ยวพี่มา
เนี่ยครับบรรยากาศมองไป สวย
ไอ้นี่มาจับพระ
โอ้สุดลูกหูลูกตาเลย มองเห็นจะนู่นศรีราชานะครับ ตีละครั้งไหม มาถึงแล้วต้องตีละครั้งหน่อย
ไปตีไป
เขาให้ตีกี่ครั้ง เขาให้ตีกี่ครั้งก่อน เดี๋ยวให้ให้ตีก่อน ก็เป็นจุดชมวิวนะครับจุดหนึ่งแล้วก็มาสักการะรอยพระพุทธบาทได้อันนี้ก็จะมองลงไป เห็นทั่ว เกาะสีชังเลยนะครับเป็นจุดที่น่าจะสูงสุดของเกาะสีชังแล้วครับที่นี่ โอ้มองไปเห็นทะเลเต็มเลย ทะเลสวยครับ อันเนี้ยสวยไหม
สวย
อ่า ไปเดี๋ยวตีละครั้งก่อน ค่อยตีกี่ครั้งมาจะมาตีละครั้งดังๆจะได้มีโชคมีลาภ เอาตียิ่งตีดังยิ่งยิ่งโชคลาภยิ่งแรง
เดี๋ยวรอพี่เขาไป
นู่นครับจุดอู้สวยจุดตีละครั้ง สามครั้งพอ ยิ่งระฆังดังแสดงว่าคนมาเยอะ
เธอตี เธอตีแดง
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ไปโอเคครับ เมื่อกี้ว่าจะพาไปทะเลแล้วว่าจะพาไปดูน้ำแล้วแต่เราแวะเราเห็นจุดนี้ก่อนเราเลยก็แวะขึ้นมา ก็มีประมาณนี้แหละครับที่ข้างบน เนี่ย จะเป็นบรรยากาศก็คือ จะเป็นที่สักการะรอยพระพุทธบาท ตามความเชื่อ ของแต่ละคน ก็ขึ้นมาสักการะได้ แล้วก็มาชมบรรยากาศก็คือจุดสูงสุดมอง มองลงไปเห็น เห็นเกาะสีชังทั้งหมดเลย โอเคครับ ไปกันต่อ ดูบรรยากาศขับรถริมทะเลครับผม บรรยากาศสวยๆ นู่นริมทะเลน้ำใสๆ โอ้เลย ถือเลยถ่ายไป ดูบรรยากาศไปเรื่อย โอ้นุ่นสวยมากเลย
จอดรถไป
โอเคครับเรามาถึงแล้วถ้ำทะลุเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศนู่นน้ำใสๆ เนี่ย ล่างน้ำใสดีมากเลยครับ อันนี้เขาก็คือถ้ำทะลุ จะเป็นเนี่ยแบบเป็นโพรงไป เดินไปชมบรรยากาศ ล่างน้ำใสดีครับ อืมเป็นถ้ำทะลุเห็นไหมเป็น เป็นโพรงเข้าไป ไม่มาด้วยครับเมื่อกี้ คนติดตามไม่เดินมาด้วย มันมีทางลงอีกทางหนึ่งนะ นี่ลงได้แค่นี้ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันเดินไปได้อีกไหมนู่นเขาเดินมาจากทางโน้น ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้เขาเดินมาจากทางโน้น เนี่ยเขาเรียกถ้ำทะลุ ก็คือสามารถเดิน ทะลุเลาะหากันได้ลัดเลาะหากันได้ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู เดี๋ยวผมพาเดินไปดู โอ้เย็นดีครับตรงนี้ บรรยากาศเย็นดี นี่ครับ โอ้น้ำใสมากเลย เนี่ย ที่มาของคำว่าถ้ำทะลุ
หนึ่งสองสาม
ไปไปดูกันต่อ ยัง
ไปเช็คมั้ง
ยังเดินไปได้ยังไปได้ยังไปได้ อันนี้จะเป็นเหมือนเข้ามาในโพรงนะครับเนี่ย เนี่ย เป็นถ้ำเข้ามา โอ้ ต้องไปต้องไปให้เห็นอันซีน ครับ นี่ครับ บรรยากาศเย็นดีครับ โอเคครับน่าจะประมาณนี้ พากันดูเรียบร้อยแล้วจะพาเดินครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งทางลงตรงนู้น จะมีทางลงอีกที่หนึ่ง ทางนู้นมันจะสวยกว่า อันนี้ก็เป็น เป็นถ้ำนะครับเนี่ย เขาเนี่ย นี่ทำทะลุ มองขึ้นไปนู่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับ แต่แต่ช่องลมตรงนี้เย็นมากเลย ช่องลมตรงเนี้ย เนี่ยลมเข้ามาเนี่ย ลมเข้ามาตรงเนี้ยช่องเนี้ยเป็นช่องลมเข้าเย็นดีมากเลยแล้วบรรยากาศดูบรรยากาศ น้ำใสๆ โอเคครับ ดูหน้าตา <coughs> หน้าตาคนยังมาครับ เขายมแดด
เหนื่อยแดดอ่ะแดดมัน แดดมันแรง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ครบแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เขาอะไร
เกาะ
ยัง <laughs> เพิ่งขับรถไม่ถึงสามสิบนาที แต่จะกลับแล้ว
ไม่มีอะไรเลยเออคิดถึงบ้าน
ตายแล้ว พออยู่บ้านอยากมาเที่ยว พอมาเที่ยวแล้วอยากอยู่บ้าน บอกความรู้สึกมาดิ นี่ไงเธอไม่ชอบเขาไง อันนี้มันคือเขา เนี่ยคือเขาอยู่บนเขาบนเกาะ
มันร้อนอ่ะมันร้อนเกินไปเธอไม่ร้อนหรอ
ปะเราไปกันต่อ
เธอไม่ร้อนหรอ
ดูบรรยากาศบนเกาะครับตอนนี้เราอยู่บนเกาะสีชังนะครับกำลังขับรถมอไซค์เที่ยวบนเกาะนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆอันนี้ก็คืออยู่บนสันเขาเกาะนะครับ ก็มีทางลัดเลาะทะลุไปเรื่อยนะครับ ก็เขาทำถนนไว้ดีนะครับเนี่ยครับเนี่ย มี เป็นไงนี่เราขี่สกูปปี้เหมือนเดิมครับสองล้อพาไป ที่ไหนก็คือสกูปปี้ เราก็เช่าสกูปปี้นะครับมาขับเลาะบน เกาะสีชัง ยี่ห้อไหนก็ไม่สู้สกูปปี้นะครับสกูปปี้เราไปได้ทุกที่นะครับ บนเขาบนเหลืออย่างเดียวครับขี่ลงในทะเล หรือเราจะลองลงในทะเลดูสักครั้ง <laughs> สกูปปี้ไอ ร้อยสิบ โอ้ ทางถนนค่อนข้างเปลี่ยว ลันเลาะทะลุไปแล้วถึงถนนใหญ่แล้ว เนี่ย อ๋อที่เรามองมาเห็นไงเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไร เออเป็นโรงไม่รู้เขาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นเตาอะไรสักอย่างนี่แหละ เกาะค้างคาวตรงไป เราจะไปเกาะค้างคาวมันไปยังไงนูนบรรยากาศ เนี่ยครับ ขับได้ทั้งวัน เช่ารถสองร้อยห้าสิบ ขับได้ทั้งวัน อยากจะไปแวะ ตรงหาดตรงไหนก็แวะได้เลยครับเดินเที่ยวได้ถ้าไม่เดินก็ขับรถไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้คนมาด้วยรู้สึกว่า แดดไม่ค่อยสู้ดีแล้ว คนที่มาด้วยไม่ค่อยสู้ดีแล้วครับไม่ไหว ศูนย์กำจัดขยะเทศบาล เกาะสีชัง ไปได้เรื่อยๆจะซ้ายขวาอะไร
ท้าย แหลม
แหลมงูแหลมงูไปทางซ้ายเราจะไปดูแหลมงูนะครับไปกันต่อ โอ้เรือเรือขนส่งเยอะมากเลยอ่ะ นี่เป็นเกาะเล็กๆนั่นนะเกาะเล็กๆนั่นเกาะเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็มาก็มาจอดเขาเรียกอะไรตรงเนี้ยเขาเรียกทะเลแหวก คือ
เรือเร็ว
ไอเนี้ย คือไม่ลงจากรถเลยอ่ะ คือนั่งอยู่บนรถอย่างเดียวเลย อันนี้เขาเรียกมามาอะไรเนี่ย
มาแล้วไง
มาแล้ว
เออ ไม่มีอะไร
เดินดูทะเล จุดนี้เขาเรียกทะเลแหวกนะครับตรงเกาะสีชัง โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ พอลงได้ไหม เฮ้ย มีทางลงอยู่นะแต่คงไม่ลงหรอกมันชันมากเลย โอ้น้ำใสมากเลยข้างล่างใสใส นั่นเป็นเกาะเล็กๆเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกเนี่ยจุด จุดเอ่อถ่ายรูปตรงนั้นเขาเขียนไว้ว่าทะเลแหวก ข้างล่างน่าจะมีที่ไปเดี๋ยวพาไป ยืนดูบรรยากาศกัน สวยครับใกล้ๆถ้า ใครไม่มีที่ไปอยู่แถวชลบุรีก็มาได้ครับเกาะสีชัง ข้ามนั่งเรือข้ามมาประมาณสามสิบนาทีมาตกหมึกตกปลาได้ครับแล้วก็ มาเที่ยวชิวๆได้ มาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วก็ อันนี้เจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เกาะสีชังนะครับ ก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ เอ่อ เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาอันนั้นก็เจ้าพ่อเขาใหญ่เหมือนกันครับ ลมเย็นดีครับบรรยากาศ ครับมาถึงแล้วเดี๋ยวพาเดินลงไปดู ไป ไหนๆก็มาแล้วเอาเท้าไปจุ่มน้ำทะเลหน่อย เดี๋ยวพาเท้าไปจุ่มน้ำทะเลหน่อย ตรงจุดนี้ก็คือทะเลแหวก พาไปดู นี่ น้ำใสใสไหม โอ้น้ำใสดีมากเลย อู้ยังลื่นยังลื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตายแล้วรองเท้าอย่างลื่นเลยเกือบแล้ว เกือบได้เรื่องอีกแล้ว อู้ เท้าเราไม่ได้เลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ ต้องถอดรองเท้าครับ ก็คือโอ้โหลื่นเลยขนาดถอดรองเท้านะนี่ ขนาดถอดรองเท้านะนี่ หินก็คือหินมันแช่น้ำอ่ะ ตะไคร่น้ำ เดี๋ยวพาเดินไปโอ้ โหได้เรื่องครับได้เรื่อง โอ้ ลื่นลื่นมากเลยครับดูดูความใสของน้ำ โอ้ ใส น้ำใสไหมครับ โอ้สีฟ้าเลยสีฟ้าเลย แต่ลื่นมากเลย ลื่นลื่นลื่น ไม่กล้าเดินลงไปลึกไปลึกครับไม่กล้าเดินไปลึก มันลื่นหินมันลื่นอ่ะมันแช่น้ำอยู่ตลอด จะดูน้ำทะเลใสไหม เห็นยันหินข้างล่าง ว้าว คนก็มาถ่ายรูปมาอะไรนะครับ มา มาถึงแล้วทะเลแหวก เกือบเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เกือบเกือบไปแล้ว ไม่รู้ เดินลงไปปุ๊บเดินมาถึงปุ๊บเนี่ย มัน ตะไคร่น้ำมันเกาะ มันก็เลยทำให้มันลื่น เล่นน้ำได้นะใครเล่นน้ำเขาให้เล่นได้นะ ชิวๆนะเขาลงไปถ่ายรูปไป นั่ง แช่น้ำได้แต่เราไม่แช่เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมาเล่น เราแค่มา ขับรถ ชิวๆไม่มีที่ไป อยู่ใกล้บ้านไม่ได้ปีนี้ไม่ได้ไปไหน ก็เลย มาที่เกาะสีชัง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ อันนี้ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไร เที่ยวตามใจฉันไม่มีจุดหมายแล้วจะจะไปเนี่ย เนี่ยเห็นตรงนี้มัน ใสดีอู้เขาเล่นน้ำป่ะใช่ไหมจอย เขาเล่นน้ำป่ะ
อืม
เอ้ยเขาดำน้ำอ่ะเขาเรียกอะไร
เฮ้ยมีหมาน้อย
ดำแบบดำน้ำตื้นอ่ะ
เออมีหมาน้อยมันจะวิ่งมาหา
เขาดำน้ำตื้นอ่ะ เขาซ้อมดำน้ำตื้นใส่ สน็อกเกิลอ่ะ
เขากำลังแบบ
อ่ากำลังปรับปรุงพื้นที่
น้องเล่นกับหมา
เนี่ยตรงตรงเนี้ยเขาเขาที่อื่น คนอื่นเขาไปจอดนู่นนะแต่เราไม่ เราจอดเนี่ยคิดอยากจะจอดไหนก็จอด เห็นตรงไหนสวยๆเราก็เดินไปเลย เนี่ยเดินลงไปเลย เดินลงไปดูน้ำทะเลใสๆมันลื่นนะจอยระวังนะ
มันไม่เหยียบหิน
มันลื่นมาก เออไม่ต้องเหยียบหินนะ เอาขาจุ่มน้ำหน่อยให้มันโดน โดนน้ำทะเลหน่อยมาถึงทะเลแล้ว โอ้เธอ เกาเกาเรียกอะไร เกาสน็อกเกิลมา
ถ้ารองเท้าลอยออกฝั่งแล้วนะ
เกาสน็อกเกิลมาดำน้ำดิ
อืมไม่เอา
โอ้เนี่ย เขาซ้อมดำน้ำอ่ะเด็กน้อยป่ะ อ๋อเขาซ้อมเด็กดำน้ำ เขาสอนลูกเขาดำน้ำมั้ง เขามาตกปลา ตกหมึกเฮ้ย
หมาทะเล
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หมาทะเล
ฮะ
หมาทะเล
ไม่ใช่หมา
เอ้ยน้องน่ารักดิ
หมา ไม่ใช่หมาทะเล
น้องน่ารักว่ะ
ฮะ
น้องเล่นน้ำน่ารักว่ะ
ไป ชายหาดเอามีเรือเล็กเรือประมง เดี๋ยวพาไปดู อันนั้นอะไรขอนไม้ เออเด็กเด็กเล่นน้ำ ร้อนว่ะ คือถ้าเอาชุดมานี่แจ๋วเลยเนี่ย น้ำใสๆเนี่ย ลงเล่นแช่สบายๆเลย ชิวๆเลย เอาเสื่อมาด้วยเนี่ยโอ้ปูนอนนี่เลย feel feel ฝรั่งอาบแดดเลยอ่ะมาดูเลย น้ำใสมากจนเป็นสีฟ้าสีครามอ่ะ เนาะตรงนู้นมันเป็นสีคราม จริงๆชิลมากเลยนะครับ ก็คือเขาเรียกอะไร ไม่ได้เสียค่าอะไรเลยนะ คือเราอยากลงไหนก็ได้ปกติถ้าไปเที่ยว ไปเที่ยวตามเขาเรียกอะไร อย่างที่อื่นนะ มันก็จะมีหน้าหาดหน้าชายหาดลงไปเราต้องเสียตังค์ อย่างน้อยก็ต้องมีค่า ค่าเต็นท์ไอ้ไม่ใช่ค่า โต๊ะค่าเก้าอี้ค่าอะไรนั่งสั่งกับข้าวอะไรเงี้ยคือตรงนี้ คือเราเราเจอที่ไหนสวยๆเราจอดลงไปได้เลย ลงไปเล่นน้ำได้เลย คือวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเตรียมชุดมานะ ไม่ได้เตรียมชุดมาสำหรับมาเล่นน้ำ ก็ตั้งใจพาเขามาทำมาไหว้เจ้าพ่อ เขาใหญ่ ก็เลยมาอาศัยมาขี่รถเที่ยวด้วยบรรยากาศดีครับ ใสๆเนี่ยอย่างเงี้ย คือเอาชุดมาเนี่ยนั่งแช่น้ำได้ชิวๆเลยนะ นั่งแช่น้ำดำน้ำเอาสน็อกเกิลมาฝึกดำน้ำที่นี่ก็ได้น้ำไม่ลึก ตรงนี้เขากำลังปรับปรุงพัฒนา เราก็ขี่ไปเรื่อยขี่รอบเกาะแล้วเนี่ยคุ้มแล้วเช่ารถมาสองร้อยห้าสิบบาท นี่ อันนี้ หอยเปลือก โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ เขาบอกนี่ที่นี่คือแหลมงู นี่ อ๋อเขามาตกปลากันตกไปเลยนะตกหมึกตกอะไรเงี้ย โอ้น่าชิวเลยสวยเลยอ่ะ นี่ นี่เขาเรียกแหลมงูนะครับ นี่น้ำใสน้ำใส น้ำใสแต่ใจจริงเนาะ เขามาตกตกหมึกตกกุ้งกัน
ขยะเยอะจัง
อันนั้นอันนั้นคืออะไรบ้างเป็นเป็นยื่นไป ชิวได้ทุกที่ครับ ไปได้หมด เนี่ยพี่เขามาตกหมึกตกกุ้งตกหมึกตกปลา ตกทุกอย่าง โอ้น้ำใสดีเลยเอาชุดมานี่เล่นน้ำได้สบายเลยเนี่ย
Ow, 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 ow. Woke up to the glow of the morning light. The world feels golden, everything's so bright. Dancing in the mirror to a beat I make. Every little moment's a joy I take. Oh, sunshine on my mind. Every little step I leave the gloom behind.